สวัสดีค่ะ วันนี้รายวิชาดนตรีจะมาสอนในเรื่องการสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบของดนตรี เชิญไปชมกันได้เลยค่ะ การสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบดนตรี ได้แก่ 1. จังหวะกับอารมณ์ของบทเพลง และ 2. ทำนองกับอารมณ์ของบทเพลงค่ะ 1. จังหวะกับอารมณ์ของบทเพลง หมายถึงดนตรีมีลีลาจังหวะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เช่น ความช้าเร็วของจังหวะ ความหนักเบาของจังหวะ และลีลาของการกระสวนจังหวะ เป็นต้น องค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้ทำให้เกิดความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆ รวมทั้งทำให้ดนตรีมีความไพเราะที่แตกต่างกันได้ และมีส่วนทำให้ทำนองเพลงมีความไพเราะ และถ่ายทอดอารมณ์ได้เช่นเดียวกับองค์ประกอบอื่นๆ เช่น เพลงที่มีจังหวะค่อนข้างเร็ว สามารถสื่อถึงอารมณ์สนุกสนานครื้นเครง หรือความคึกคะนอง เป็นต้น และนี่คือภาพตัวอย่างการแสดงออกทางอารมณ์ที่ได้รับการกระตุ้นจากเพลง หรือดนตรีที่มีจังหวะเร็วๆ ค่ะ 2. ทำนองกับอารมณ์ของบทเพลง การฟังทำนองเพลงจะฟังได้ง่ายกว่าองค์ประกอบอื่นๆ ทำนองเพลงจะให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆ แก่ผู้ฟัง เช่น ความสนุกสนาน ความอ่อนหวาน ความร่าเริงแจ่มใส ความโศกเศร้า เป็นต้น ทำนองเพลงหรือทำนองดนตรีจะให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆ แก่ผู้ฟังได้เป็นอย่างดี เช่น เพลงที่มีการเคลื่อนที่ของทำนองสูงขึ้น ต่ำลง หรือซ้ำอยู่ที่เดิม จะทำให้เพลงมีอารมณ์ที่หลากหลาย และเมื่อประกอบกับเนื้อหาและความช้าเร็วของจังหวะ ก็จะทำให้บทเพลงสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดียิ่งขึ้นค่ะ สรุป การสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบดนตรีมี2ลักษณะดังนี้ 1. จังหวะหรือความช้าเร็วของบทเพลงที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกสนุกสนานคึกคัก เมื่อฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว และรู้สึกเพลิดเพลินผ่อนคลาย เมื่อฟังเพลงที่มีจังหวะช้า และ 2. ทำนองดนตรีจะให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆ แก่ผู้ฟังเป็นอย่างดี และทำนองที่มีการเปลี่ยนแปลงจะให้อารมณ์ที่หลากหลายแก่ผู้ฟังอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ จบคลิปแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนความรู้ และฝึกฟังเพลงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้เข้าใจในเรื่องของการสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบของดนตรีนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ